เราเราต้องอยู่ความเป็นจริงความเป็นจริงคือด้วยร่างกายของหนูนะครับด้วยการฮอร์โมนบางอย่างนะครับ
อืม
ครับ
เนี่ยในร่างกายมันผิดปกติแล้วมันไม่ได้รับการดูแลมาตั้งแต่เด็ก
ค่ะ
อืม
บางทีก็อาจจะสายไปกับการที่จะทำให้มีมี
อืม
มีลูก
ลูก มันจะยากอะไรเงี้ยก็เลยก็เลย
ค่ะๆ
ก่อนหน้านี้หนูต้องมองตรงว่าหนูเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะซีเรียสกับเรื่องครอบครัวพอสมควร
อืม
หนูเป็นหนูเป็นผู้เป็นเด็กคนหนึ่งที่เกิดมาในครอบครัวที่พ่อเป็นคน ต้องบอกว่าหนูไม่ได้โทษพ่อหนูไม่ได้โทษครอบครัวนะแต่หนูกลับขอบคุณครอบครัวของหนูตอนที่หนูเป็นเด็กๆแล้วทำให้ หนูได้มีชีวิตที่เข้มแข็งในทุกวันนี้
ค่ะ
พ่อหนูเป็นคนที่ทำงานก่อสร้างแล้วก็พอเมามาก็จะมาตีแม่
อืม
ทะเลาะกันอะไรเงี้ยหนูอยู่ในครอบครัวที่ไม่ค่อยอุ่นเท่าไหร่นะครับแต่อันนั้นไม่ใช่ปัญหาของชีวิตหนู มันกลับกลายเป็นว่าทำให้หนูรู้สึกว่าเออถ้าหนูมีครอบครัว
อืม
นะครับหนูจะเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์หนูจะมีลูกหนูจะรักลูกหนูหนูจะรักหนูจะรักภรรยาของหนู
ค่ะ
หนูจะทำให้ครอบครัวหนูเป็นครอบครัวที่มีความสุข
อืม
นั่นคือจุดเริ่มต้นที่หนูรู้สึกว่าหนูอยากมีครอบครัวที่สมบูรณ์
ค่ะ
ในความคิดในทัศนคติของหนู
อืม
ก็คือเป็นแบบนี้
ครับ
อืม
นะครับก็เลย
จนถึงวันนี้เรายังพยายามเรื่องการมีน้องอยู่ไหม
เออเรื่องเรื่องการมีลูกตอนนี้ไม่คงไม่พยายามแล้วเพราะว่าเอ่อหลังจากที่หนูไปให้ฮอร์โมน นะครับไปให้ฮอร์โมนเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็ เอ่อก็ต้องบอกว่าร่างกายมันเริ่มเปลี่ยนแปลงไปนะครับเริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ที่ดีนะครับเมื่อก่อนหนูเป็นคนที่เสียงเล็กพี่พี่ฉอดแกรู้ว่าเวลาหนูร้องเพลงเนี่ย
ค่ะ อืม
อืม
ก็จะเป็นอีกคีย์หนึ่ง แต่พอหลังจากให้ฮอร์โมนเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกับว่าเสียงจะแตกจะแตกหนุ่ม
ค่ะ
อ่าขน เมื่อก่อนไม่มีขนรักแร้เมื่อก่อนไม่มีหนวดนะครับพอให้ฮอร์โมนเพศชายปุ๊บมันก็เริ่มเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรมทางทางตัวตนทาง
อืม
ค่ะค่ะ
ร่างกายอะครับก็ทุกอย่างที่ไม่เคยมีก็มีทุกอย่างที่เมื่อก่อนเคยเล็กมันก็ใหญ่ มันก็กลับมาเป็นแบบเหมือนเป็นผู้ชายปกติทั่วไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อืม
ถ้าจะให้มีลูกเนี่ยก็คืออาทิตย์หนึ่งฉีดยาสี่เข็มสองชนิดชนิดละสองเข็มก็คืออาทิตย์ละสี่แสน
สี่แสนบาท
อาทิตย์ละสี่แสนเดือนหนึ่งล้านหกพี่อ้อยพี่ฉอดครับหนูก็แบบคิดแล้วว่าตีตัวเลขขึ้นมาว่าถ้าในเดือนหนึ่งล้านหกสองเดือนสามล้านสองถ้าสองเดือนแล้วมีลูกสักคนหนึ่งก็เราก็เอานะ คือเคยมีความตั้งใจแบบนี้ไงแต่พอคุณหมอเขาไม่ได้การันตีบอกไม่รู้ไม่รู้จะฉีดไปนานแค่ไหน
ได้ลองพยายามไหม หรือไม่ลองเลย
ไม่ หนูเลยรู้สึกว่าถ้า
ไม่ ไม่ไม่ได้จ่ายเลยแม้แต่แสนหนึ่ง
ใช่ไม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 ่เพราะว่าหนูรู้สึกว่าไหนๆก็ถ้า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 มันจะมีนะ
ค่ะ
ถ้ามันจะมีถ้าเขาอยากจะอยู่กับเราเดี๋ยววันหนึ่งเขาก็มีแต่ถ้า
อืม
แต่ถ้าต้องมาแบบตอนนั้นพริกละลายแม่น้ำไปเรื่อยเรื่อยเดือนละล้านหกล้านหกล้านหกหนูรู้สึกว่าหนู
แต่แต่เอาจริงๆแล้วเสียใจไหมคะถ้าเกิดเราจะไม่มีโอกาสมีลูกเลย
เอาเงินทำนี้ เสียใจครับวันนั้นวัน
เพราะบังเอิญก็เป็นคนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของการมีลูก
ใช่ใช่ใช่ครับพี่ฉอดก็คือถามว่าเสียใจไหมเสียใจเลยเสียใจแล้วก็มีน้ำตาแล้วก็มี หลายๆอย่างที่อยู่กับตัวเองแต่พอ หนูลุกขึ้นมาจากจุดจุดนั้นแล้วหนูรู้สึกว่าโอเคมันคงไม่ใช่ของเรามันคง คือเหรียญมีสองด้านนะครับ
อืม
ขอแค่เรามองอีกด้านหนึ่งเราก็จะทำให้ชีวิตมันไม่ไม่ไม่มีความทุกข์
ค่ะ
อืม
ก็รู้สึกว่าเออรู้สึกมันไม่ใช่ของเราถ้าวันหนึ่งมันจะเป็นของเรามันก็คงมา
ค่ะ